ตอนนี้เราจะ อัปเดตโปรแกรม ของระบบแก๊สรถยนต์ ตัวนี้มันเป็นของ Energy Reform Energy Reform เราก็ต้องใช้โปรแกรมของ Energy Reform ตัวนี้คือโปรแกรมของ Energy Reform เราดับเบิลคลิกเข้าไป มันจะอ่านค่าของข้อมูล ในกล่อง ECU ของแก๊สมันอ่านค่า เห็นไหม ทีนี้มันจะมีค่าที่มันบอกไว้ การปรับตั้งค่า Energy Reform แสดงสดแสดงผล Energy Reform ตรวจสอบนะ Energy Reform Auto Tune การจัดเก็บข้อมูลการเรียกข้อมูลที่บันทึกไว้ การตั้งค่ากล่อง ECU ใหม่ นี่ออกจากโปรแกรมเมื่อกี้เห็นไหมเราตั้งค่ากล่อง ECU ใหม่แล้ว มันเป็นเวอร์ชันปัจจุบัน ทีนี้ เราต้องมาตรวจสอบดูว่าที่เราเดินระบบไฟฟ้า เนี่ยที่เราเดินระบบไฟฟ้ามาวันหนึ่งเนี้ยถูกไม่ถูก เราเปิดมาปั๊บ หัวข้อการวิเคราะห์ปัญหาไม่มี เรามาดูของการต่อระบบสายไฟ
หัวฉีดน้ำมัน
หัวฉีดน้ำมันกับอะไรนี่หัวฉีดอะไร
หัวฉีดแก๊ส
ฉีดแก๊ส
เห็นไหม
ก๊าซ
ถ้าเกิดว่าเราต่อผิด ตัวนี้มันจะขึ้นตัวสีแดงเลย ตัวสีแดงนี่ก็ขึ้นตัวสีแดง ตอนนี้เรายังไม่ได้ใช้ระบบแก๊ส มันจะอ่านค่าหัวฉีดน้ำมันให้เห็นไหม สูบ1เท่าไหร่สูบ2เท่าไหร่สูบ3เท่าไหร่สูบ4เท่าไหร่ เห็นไหม ค่าที่มันออกมา2จุดกว่า2จุดกว่า 2.7879 เงี้ย เนี่ย มันก็จะเป็นค่า การจ่ายน้ำมันมันใกล้เคียงกัน เราออกนี่เราตรวจสอบแล้ว ทีนี้ เราก็จะมาตั้งค่าเนี่ยการปรับตั้งค่า เรามาเปิดมาเห็นไหมการตั้งค่า ทีนี้การตั้งค่า ชนิดของเชื้อเพลิงก็คืออะไรอ่ะ นี่ชนิดของเชื้อเพลิง LPG ใช่ไหม นี่ชนิดเอง LPG อันนี้ CNG เห็นไหม แต่เราใช้ LPG รถคันนี้ หัวฉีด เนี่ยมันจะเป็นหัวฉีด หัวฉีดเท่าไหร่เป็นเรียวเนี่ยเรียว IG 1 2 โอห์ม แต่หัวฉีดที่เราใส่มันจะเป็น3โอห์ม เนี่ยมันจะเป็น3โอห์ม ตัวที่เราใส่เนี่ย
LPG
มาดูนี่มาดู มาดูที่หัวฉีด มันเขียนว่ายังไงเลข3โอห์ม ใช่ไหม
2 โวลต์ DC 3
เท่าไหร่นะ
12 โวลต์ DC 3 2 โวลต์ DC 3
3โอห์ม มันบอกว่าเราจะเปลี่ยนใช่ไหม เยสเนี่ยมันจะบอกไว้เลย มันก็จะรันข้อมูล บันทึกไว้ในกล่อง ECU มันบันทึกแล้ว ทีนี้แรงดันไฟฟ้าวัดรอบนี่เห็นไหมแรงดันไฟฟ้าวัดรอบ มันอยู่ที่5โวลต์ มันมี12โวลต์5โวลต์เห็นไหม ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราผิดมันก็จะไม่ขึ้นตรงนี้นี่ตรงนี้
อันนี้
นี่วัดรอบ
2 โวลต์
เนี่ยเห็นไหมนี่วัดรอบมัน เนี่ยวัดรอบ นี่วัดรอบเห็นไหม ตรงเนี้ย5โวลต์มันวัดรอบมันจะขึ้นอยู่ประมาณ700 800ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดเราใส่ผิด